มาล่องตัวที่สองนะครับพี่น้องสีแดง เอาละครับ โอ้แดดแดดบักคักเลยพี่น้องเดี๋ยวมารอชมเลยครับผม สีแดงก็ขึ้นแล้วพี่น้องโอ้ แต่ว่ามีอาการหนักหัว เห็นบ่พี่น้องโอ้แสงแดดบักคัก เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ บ่าย 3นี่จักตัวเบาอยู่ไสบุ หนักหัวพี่น้องสนูใหญ่โพด สนูเมตร 60ขั้นใหญ่ มันเลยหล่อนหาล่มไหล ขยับเกือบติดปีกแล้วครับ เมื่อกี้เอาตัวสีเขียวขึ้น ตอนนี้เลี้ยวสีแดงขึ้น สนุกก็พอได้ยินอยู่พี่น้องโอ้แดดคัก เอียงครับผมหนักหัวมันแบก ปุ้นครับพี่น้องสีเขียว สีเขียวอยู่พุ่นแหละครับ นี่ครับเชือก ให้มันนั่นก็เนาะครับพี่น้องเนาะ ให้มันปีมันดันล่มกัน สายดันสายดันพี่น้อง เมตร 70ครับตัวนี้ ลมรางแห้งอยู่ ครับลมรางมันแห้งเลย แต่ว่ามันมีอาการหนักหัวนิดนึงเดี๋ยวไปหาสนูเปลี่ยนนะครับเนาะ นะครับผม ช่อง Phai conmakwow หรือBY คนมักว่าวนะครับพี่น้องอันเดียวกัน นะครับพี่น้องลงคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับสองตัวเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวที่นั่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พูดแล้วครับโอ้ยหย่อนแสงครับเห็นบ่น้อครับผม ซูมเข้าไปก่อน ลมรางแห้งแต่ลมบนบ่ค่อยมีปานใด เราก็เลยสายหาลมนิดนึงครับ พอได้ยินเสียงสนุกอยู่เนาะพี่น้อง เอาคนมักวาวคือกันเนาะครับพี่น้องเนาะ สีแดงเมตร 70ครับตัวนี้ สำนี้แหละครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะพี่น้องเด้อคนมักวาวคือกัน ครับผม